สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว หุ่นนกอีลุ้มยางนะครับ นะครับ ยาง อี วี เอ นะครับ นะครับทรงสวยๆนะครับ กลางปีกนะครับ นะครับเป็นยางนะครับ ตัวนี้ยางนะครับ นะเขียนลายให้เรียบร้อยนะครับสวยๆนะครับ นะครับยางนะครับเหมือนกันทุกตัวนะครับ จะมีทรงเดินทรงยืนนะครับ ส่วนนกอีลุมนะครับเป็นยาง เอ วี อี ไม่ไม่ใช่โฟมนะครับลูกค้าถามมานะครับไม่ใช่โฟมนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับ คล้ายๆกันหมดเลยนะครับเพราะ คนเขียนภาพคนเดียวกันนะครับ ดูหน้าตานะครับ นี่เป็นนกกลางปีกนะครับ นกทรงยืนนะครับเขียนลายเรียบร้อย นะครับ สวยๆนะครับ แบบมีลูกค้าท่านไหนสนใจ นะครับ สั่งมาได้นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับรถนี้ กี่ตัวสิบ สิบกว่าตัวนะครับ อุปกรณ์ก็มีครบนะครับ คือหลักเกินแขวน ดูนะครับ ไกลๆนะครับ แข็งแรงนะครับ เป็นยาง เอ วี อี ชอบแบบไหนสนใจประมาณไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ นะครับ ตามภาพนะครับ สนใจก็กดสั่งมาได้ นะครับ เบอร์โทรดูด้านล่างนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ใหญ่นะครับ ใกล้ใกล้เคียงตัวจริงเลยนะครับ นะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับเป็นยางนะครับ ฝาข้างในนี้จะเป็นเหล็กนะครับแล้วก็พลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ เท้านะครับปากตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ แข็งแรงนะครับ งอได้นะครับแต่ไม่หักนะครับ งอได้นะครับนกจิกได้อยู่นะครับนุ่มนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจก็ โทรมาสอบถามดูก่อนได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับ รับของค่อยจ่ายเงินที่หน้าบ้าน นะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ